สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นป.1 โรงเรียนบ้านแหลมดินทุกท่าน ก็ขอต้อนรับท่านผู้ปกครองและนักเรียนเข้าสู่การเรียนการสอนแบบใหม่ คือการเรียนแบบ on hand พรุ่งนี้วันอังคารที่ 20 กรกฎาคม 2564 ทางโรงเรียนจะให้นักเรียนมารับใบงานไปทำที่บ้าน ซึ่งโรงเรียนบ้านแหลมดินอัศนันท์อุปถัมภ์จะดำเนินการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่คือแบบ on hand ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งการเรียนแบบ on hand นั้นนักเรียนอยู่ที่บ้านนะคะ ก็จะทำใบงาน แต่ก่อนที่นักเรียนจะจัดทำใบงาน นักเรียนต้องมาศึกษาคลิปวิดีโอที่คุณครูจะต้องจัดส่งให้ทุกวัน คุณครูแตง ศิริจรรยา หนูอิน รับผิดชอบการเรียนการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทยและคณิตศาสตร์ ซึ่งภาษาไทยของเราในวันนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง มาเรียนรู้กันนะคะ ก่อนอื่นจะเรียนรู้นั้น เรามารู้จักหนังสือที่นักเรียนต้องใช้ในการเรียน เล่มแรก นั่นก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ แบบเรียนเร็ว ซึ่งนักเรียนต้องได้อ่านทุกวันก่อนเรียนจำได้ไหมคะ ในห้องเรียนของเรา เล่มต่อมาก็คือภาษาพาที ใบบัวใบบัวจำได้กันไหมเอ่ย เราเรียนกันบทไหนแล้วคะ ใช่แล้วค่ะ บทที่2ภูผา หลังจากที่เรียนใบบัวใบบัวแล้ว ภาษาพาทีแล้ว นักเรียนก็ได้ทำแบบฝึกหัดในแบบฝึกทักษะภาษาเล่มนี้ค่ะ เมื่อนักเรียนได้รู้จักหนังสือที่เราเรียนกันแล้ว นักเรียนหยิบหนังสือแบบเรียนเร็วเล่มนี้ขึ้นมานะคะ เราจะได้เรียนสระแอแอกัน จำสระแอกันได้ไหมคะ อยู่ตรงหน้าคำ อยู่ตรงหน้าพยัญชนะ เมื่อผสมกับพยัญชนะแล้ว สามารถที่จะอ่านเป็นคำได้ เช่นคำว่า อ่านว่าอะไรคะนักเรียน เก่งมากค่ะ บอ แอ แบ ใช่ไหมคะ คำต่อมาค่ะ นี่อะไรเอ่ย สะกดสิคะ เก่งมากค่ะ คอ แอ แค แล้วมาดูคำสุดท้ายกันค่ะ ผสมกับรอเรือแล้วอ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ นักเรียนของคุณครูเก่งมาก รอแอแร ในหนังสือเล่มนี้นักเรียนฝึกอ่านสระแอไปตั้งแต่คำแรก และก็มีการผสมกับพยัญชนะอ่านเป็น2คำนะคะ ซึ่งนักเรียนก็อ่านเป็นประจำทุกวันอยู่แล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่านหน้านี้นะคะเด็กๆ อ่านเสร็จ นักเรียนสามารถที่จะให้ผู้ปกครองอ่านคลิป ส่งคุณครูทางไลน์เพื่อคุณครูจะประเมินว่านักเรียนสามารถอ่านออกเสียงได้หรือไม่นะคะ สระแอก็ผ่านพ้นไป ทีนี้เรามาเรียนในบทที่2ของเรากันค่ะ บทที่2ของเราในหนังสือเล่มนี้นะคะภาษาพาที นักเรียนสามารถที่จะอ่านได้เลยนะคะบทที่2ของเราบทที่2ในเรื่องของภูผานะคะ นักเรียนดูนะคะหนังสือเล่มนี้ภูผานักเรียนอ่านได้เลยค่ะอ่านได้ทุกหน้า นะคะ รู้จักคำนำเรื่องอ่านได้แล้วใช่ไหมคะ ไปฝึกอ่านกันเลยนะคะ หน้านี้ภูผานักเรียนก็อ่านเก่งแล้ว นะคะอ่านได้เลยอ่านให้ผู้ปกครองฟังทุกวันนะคะยิ่งอ่านยิ่งเก่งนะคะเราเรียนกันไปทุกวันอยู่แล้วนะส่วนหน้านี้นะคะอธิบายเพิ่มเติมความรู้จะเป็นในส่วนของการอ่านพยัญชนะและอ่านเลขไทยเรียนแล้วใช่ไหมเอ่ยเราแค่มาทบทวนนะคะ แต่สำหรับวันนี้ค่ะคุณครูจะทบทวนในส่วนของสระ อะไรคะสระอีและสระ อูค่ะ มาดูสระอีกันก่อนนะคะสระอีของเรานักเรียนก็ฝึกสะกดคำได้เลยค่ะเช่นกอีกี นะคะจออีจีนะคะอ่านไปได้เลยนะคะนักเรียนอ่านแล้วนะคะนี่คือสระอีนะคะอย่าลืมนะลูกจำสระให้ได้นะคะสระอีอยู่ตรวจส่วนไหนของคำคะอยู่ตรงไหนเอ่ยข้างบนข้างหน้า ข้างบนข้างหน้าหรือตรงไหนคะอยู่ข้างบนนะคะสระอีนะคะลูกอ่านผสมคำให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ต่อไปค่ะเราจะไปกันที่สระ อูนะคะสระอูนักเรียนก็ฝึกอ่านไปเลยค่ะในหนังสือเล่มนี้นะคะหน้านี้เลยนะคะฝึกอ่านไปได้เลยค่ะ ฝึกอ่านเลยนะคะคำแรกก็จะเป็นก อูกู นะคะคำต่อไปก็เป็นจออู จูนะคะนักเรียนฝึกอ่านได้เลยนะคะอ่านไปได้เลยจนถึงข้างล่างนะคะข้างล่างก็จะเป็นการอ่านสะกดคำเช่นคำว่าดีที่นักเรียน อ่านนะคะดีก็คือพยัญชนะดอเด็กสระอีสะกดว่าดออีดีนะคะต่อไปก็จะเป็น รีรอเรือผสมด้วยสระอีอ่านว่ารออีรีนะคะอ่านไปได้เลยอ่านให้ชัดถ้อยชัดคำอ่านไปจนถึงฝึกอ่านคำข้างล่าง2คำนะคะภูผามาหานักเรียนป.1 ของโรงเรียนบ้านแหลมดินนี่เก่งอยู่แล้วค่ะอ่านได้หมดเลยจำได้ไหมคะคุณครูสอนถึงสระอะไร สระอาสระอีสระอูสระเอและตอนนี้สระแอแล้วนะคะ นักเรียนอ่านได้แล้วฝึกอ่านทุกวัน และนักเรียนก็จะกลายเป็นเด็กที่เก่งนะคะ เล่มนี้นักเรียนอ่านจนถึงหน้านี้แล้วนะคะหน้าที่18หลังจากนั้นคุณครูก็จะมาประเมินความรู้นะคะหน้านี้นักเรียนอย่าลืมนะคะอ่านให้ได้นะคะก กออีกีนะคะนักเรียนอย่าลืมนะคะส่วนก็สระอู ฝึกอ่านจนถึงข้างล่างเลยนะคะ ข้างล่างนะคะ นักเรียนฝึกอ่านให้เสร็จนะ เมื่ออ่านเสร็จแล้วเราก็มาประเมินกันว่าสระอีสระอูของเราเนี่ยเราเข้าใจมากแค่ไหนนะคะ นักเรียนเปิดหน้าต่อไปได้เลยค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ ทักษะภาษานะคะ เรามาดูกัน นะคะ ทักษะภาษาของเราบทที่2นะคะ เราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันหน้านี้ง่ายมากนะคะ เราทำแค่หน้าเดียวพอค่ะ ที่จริงแล้ววันจันทร์เนี่ย เรายังไม่จัดการเรียนการสอนในรูปแบบ onsite นะคะ เราเปลี่ยนเป็น on hand แต่เรามาทำแบบฝึกหัดกันคุณครูให้การบ้านแค่หนึ่งหน้า ไม่ใช่การบ้านนะคะ นักเรียนต้องทำเลยนะคะ แบบฝึกหัดนี้เขาให้ทำอะไรบ้าง นักเรียนมาดูค่ะ เขาให้เขียนวงกลมล้อมรอบคำที่มีสระอี นะคะ และ เขียนเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ ล้อมคำที่มีสระอูนะคะคำสั่งตรงนี้ให้ทำอย่างไรอนุญาตให้ผู้ปกครองอ่านให้ฟัง แต่ถ้านักเรียนดูคลิปนี้แล้วนักเรียนสามารถไปทำได้เลยนะคะ นักเรียนวงกลมคำที่มีสระอี และขีดสี่เหลี่ยมในคำที่มีสระอะไรคะสระอูเหมือนตัวอย่างที่คุณครูให้ไปนะคะ ตามนี้เลยนะลูกนะทำได้นะคะ สงสัยถามมาทางไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ คุณครูยินดี ให้คำปรึกษาและแนะนำในการทำการบ้านทำงานของนักเรียนนะคะคิดถึงนักเรียนมากๆนะคะ อยากให้เหตุการณ์ของเราเนี่ยเป็นไปอย่างปกติ ไม่อยากให้มีการเรียนการสอนแบบ on hand เลย แต่เราต้องปรับตัวไปตามสภาพนะคะ ค่ะนะคะคุณครูว่าวันนี้นักเรียนของคุณครูเนี่ยเก่ง